ผมไม่เคยเห็นกับดักแบบนี้นะครับ คือกับดักปลาเขาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เวลาวางเขาก็แค่เอาไปใส่ใต้น้ำคือหาน้ำกินก็คือขุดรูอย่างเงี้ย
啊，完了看。
มีสังแงะไหมยาทีพติลงไปหาปลาแล้วช้าจัง ตัวใหญ่วะ โอ้โห ใหญ่มากตะไคร่น้ำไม่กินได้ไหมพติอุ้ย อ๋อมีเนาะ
อ๋อป่ะ แต่แบบไม่มี
โอ้โหถ้าไม่มีอ่ะจะเล่นเพี้ยนแน่ทัวร์อุ้ยปลาดินเอาพติแล้วปลาตัวใหญ่มาก
อันนี้
เทปลาลงในกระมังครับ
ไป
เรามาถึงที่ไหนไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่บ้านห้วยฟานที่นี่ที่ไหนครับปติ
ปะกอนจะตัวปะกอยอะ
ตาตัสุลาละ
แม่ปะกอเลยใจเสีย
อ่ะเด็กตะกว่าอูตัสุลาคือปาก
เป็นที่นาค่ะแต่ว่ามันเลยเลยแต่กาเสียมันก็สีเนี่ย
อ่ะ
นี่สีมีเลย
那维护大个呢？
นะฮู
อ๋อนับตรง
维护，
ห้วยฮูห้วยฮู
ห้วยฮูอ๋อตรงที่ว่าเป็น
เออ
เขื่อนเมื่อกี้เล่นเล่นน้ำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขื่อนนี่ชลประทานสอกอ่ะ
อ่ะตะปอยอเลย你家个屁。
เป็นฝ่ายมั้ง
อ๋อ
อืม
อันมีขี้ดินเยอะเนาะ
อืมครับก็แต่ว่าหาปลาได้เนาะ
ขี้ดินเยอะ หาปลาได้ค่ะ
น้องมดเอาปลาดูหน่อยดีกว่าเมื่อกี้พี่ก็ไม่แน่ใจปปติเอ่อ
ไปขวานอยากเข้าอ่ะ
ดูปลาหน่อยเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะมันมันไกลมากเลยโอ้เป็นปลา
มีใครมา
เป็นปลากระทิงนะครับเต็มเลยอ่ะ
ใครมา ใครมาเหรอ
เขามาดูว่าเรามานี่หรือเปล่าไง สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> มาเที่ยวหน่อยครับ
นึกตามรถได้เฉยละ เดี๋ยวนี่ว่าไอ้ตรงหัวแย่
พอเห็นทางลงมาก็ลงกันเลยเห็นเขาหาปลาอยู่
ไปก่อนนะเมียนะ
啊，这太大我
แต่อือตัดต้นให้
ไป
啊，咋？
这找
เดี๋ยวไปดูเขากู้ปลานะครับ
这个俺找来这里，
เขาจะ
啊？
找来俺这里。
หาปลาด้วยวิธีของเขาที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ที่กระท่อมนะครับ
我到了吧你？
ดูแล้วก็มาช่วงเวลาที่เขาพักเห็นไหม โอ้มีดักปลาใหญ่ด้วย สุดยอดปะ น้องมดปะอาจจะขอกระทำกับข้าวที่นี่แหละ
ค่ะ ได้ก่อนอย่าพูด
อ๋อเออ
ได้ก่อนอย่าพูดพัตติ
เออ ไป ตรงนี้จะเป็นน้ำฝายนะที่ไหลมาจากตรงในโซนที่เป็นใส่น้ำเมื่อกี้เนาะ
ปกติเนี่ยอะถอดท่อที่ฮะ
啊，呃，你们米不了，他他他。
ปกติอ๋อปกติเขาจะถ้าปล่อยน้ำนี่จะขึ้นสูงมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่นี่คือเขากั้งไว้เนาะ
อ๋อก็คือกันที่ฝ่ายเนาะ
ไหลมาส่วนบางส่วน
โอ้นี่อาบน้ำตรงนี้เหรอสบู่ค่าค่าค่า
ใช่อาบน้ำตัวนี้แหละตอนเด็กๆเคยเล่นไหมน้ำห้วยน้ำคลองอ่ะ
ค่า ค่าฝ่าย วันนี้พี่จะเล่นน้ำตรงนี้เลยเนี่ย น้ำใสมากเลย <laughs>
มีหมดมีพริก
มีที่อาบน้ำมีมีครัว มีครัว มีมีส่วนผักส่วนครัวนี่นี่นี่พริก
ใช่มีห้องน้ำ
เออ มีห้องน้ำพร้อม มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนิดนิดมีขีดหนึ่งครับ นี่มีตะคัดด้วย ปาโถ มีผลไม้ มีมะม่วงแล้ว น้ำมด ส้มตำก็มีมะละกอตรงนั้นนะ
โอ้นี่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 กำลังออกดอกค่ะ
เออ เดี๋ยววันหน้ามาเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
จะอยู่สักสักสองเดือนนี่เก็บข้าวโพดกินด้วยดู น้องน้องมด
กินต้นมากินดีไหมคะ
มะกอก็มีส้มตำมีครกมี
ฮ่าฮ่าฮ่าเออใช่
เราเรายังไม่ไปถึงห้วยฟานเลยเราว่าเสบียงเราจะงัดมาตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
เราอาจจะประมาณว่าเราเราเอาเอาปลาเขา
เดี๋ยวเราพอดี <laughs> รู้เขาเรามานานหน้าเขาคือ
แล้วเราก็จะ
คนที่พาเราไปนี่คือยังไม่มาเลย
เอาเหรอ
เราข้ามได้แล้วเนี่ย
คือเมื่อกี้เราเห็นเขาหาปลาตัวนี้เราไม่รู้หรอกยังไง
แล้วพี่จะข้ามตามน้องมาทำไมคะ
อ้าวพี่ก็อยากให้เขานำหน้าไง ตรงนี้น้ำมันซึมอ๋อนี่เขาปล่อยท่อนะอ๋อเวลา
ไปทอน
เออปล่อยท่อน้ำเข้าเข้าไร่เนาะอ๋อ
ปล่อยน้ำ เอาไว้ให้พี่เล่นค่ะ
เฮ้ย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไหมครับ
ค่ะเออ
มีวัวมีควายไหม
มี
มีเนาะ พติไปก่อนเลย
ครับ
ไปดูพติกูปลาครับผมเห็นแป๊บๆนี่คือผมต้องลงมาจากเขานะครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงด้านนู้นนะเราขับล้อเลาะเนี่ยเขากี่ลูกกี่ลูกคือเราอยู่ในมองไม่เห็นทางเราแต่ว่าเวลาเราอยู่บนมอเตอร์ไซค์อะไรเสียงมาก่อน
โอ้มะละกอต้นเตี้ย
มะละกอแล้วมะละกอน่ากินน้องมดถ้ามีสุกๆนี่พี่กินไปเนี่ย
ถูกปะ
อุ้ยส้มตำเว้ยวันนี้
ดูลูกถูต้นไผ่ด้วยอ่ะ
บรรยากาศชิลมากเลย เล่นน้ำก็ได้
โอ้โน
เฮ้ยมีหน่อเหรอรุ่นนี้มีเหรอไหน
บอกให้บอกว่า นั่งไงหนอ
หน่อไหนเนี่ย
อืม
อันเดียวเนี่ย
อืม
กินชอบอะไรกินได้อันเดียว
แต่พ่อพ่อ มาเล่นลักเล่นหรอปะ
เลย
น้องมดแล้วเขาเหลืออีกกี่อันที่ไม่ได้กู้อ่ะ
ไปคะเล่นไปกว่าเดี๋ยว
ฮะ
นี่
ดักไว้เยอะไหม
เอาเลิกหลักคันเนี่ยตื้นกว่าดีได้
มีเยอะอยู่เนาะ
ฮะไอ้ที่เราเลิกหลักคันเนี่ย
อ๋อไปคะละ
ฮะ
จะค้าเลยสิคะ
พอถ้าที่โลนี่เนี่ย
อ๋อ
ลาวาบอลลีดา
ไปคะละเสื้อผ้าหรือคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวได้แล้วค่ะ
ว่าบ่
เยอะค่ะ
มันไม่ถึงห้วยฟานวะอันนี้ไม่ถึงห้วยฟานแล้วคือไปถึงหมู่บ้านแล้วก็จบแล้ว
ไปไหนกันเนี่ย
โอ้น้ำใสแจ๋วมากเลยเดี๋ยวจะลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีคนมาเที่ยวแล้วนะครับนอกจากผมนี่แหละนานคนที่ช่างสรรหาเรื่องราวที่ซ่อนเร้นอยู่ในธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นให้ได้ชมดูดิ ทางเดินแบบอื้อหือ ไม่ใช่ทางเดินแบบมาถ่ายรูปนะไม่เป็นทางเดินที่เขาทำมาหากินกันแต่ว่ามันโอ้โหใช่เลยนี่สไตล์ผมเลยนี่ดูนี่นะ
งาปลานี่
ว้าว
อุ้ย
บอลนี่อ่ะบอล
อุ้ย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 เย็นจิ๊บเลยว่ะโอ้โถปะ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 โถ
บัวเนี่ย
เย็นมาก
เอ๊ะ
ไม่เขา
แล้วจะบัวเดียวค่ะ
เขา เมื่อกี้เขาหาตรงนี้ใช่ไหม
เล่าหลายพันเนี่ย
ใช่ แล้วกว่าเล่นเนินจะบัวเดียว
ไม่เขามีกี่อันน้องมดคือเราจะจะรู้ไง
นั่นจะด่าว่าเปียค่ะละ
ฮะ
นั่นด่าผ่าเปียค่ะละ
ว่าอันคิดโลเอ
เยอะค่ะ
อ่ะเราจะดูจนหมดเลยไปไป
แต่โล่ค่ะล่ะ อ๋อ
เขาว่าอะไรน้องมด
นี่ไง
คือ
เอาเหรอ
อ๋อกับดักเหรอ
ไม่เสียนี่ นี่ไง
ไม่แล้วมันได้ปลาไหมไหน
นั่นไงนั่นน่ะ
อ๋อเป็นไม้ไผ่นี่นะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมไม่เคยเห็นกับดักแบบนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะครับนี่
นี่ แต่อันนี้ก็กว่าเนี่ย ดูแล้วค่ะ
นี่คือคือกับดักปลาเขาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันจะอยู่ในไม้ไผ่ซึ่งเนี่ยลองดูนะครับ เนี่ยเนี่ยแล้วจะรู้ได้ไงว่าปลาติดน้องมดถามดิ
นั่นสิญาแล้วว่าอย่าพูด
เขาใช้หินทับไปอ๋อ คือแค่เอาไม้ไผ่เนี่ยเข้ามาใส่ให้ปลาเข้าไปอยู่เสร็จแล้วก็เทน้ำออก
ค่ะ ใช่ไม่ได้ได้ติดแล้วอาชาละ
ปลาอยู่ไม่อยู่ก็รู้ อ๋อ
ไม่ใส่อาหารค่ะ
ก็คือแบบเป็นที่อาศัยของปลาแล้วก็กู้เอา
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ได้เยอะขนาดนี้แสดงว่าวางวางไว้หลายอันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวดูอันที่ได้นะครับเนี่ยเวลาวางเขาก็แค่เอาไปใส่ใต้น้ำเอาหินทับ
บอละคอ บอละคอเนี่ยมีพาคินี่เนี่ยมีอาเจ
อ๋อก็คือแค่
อ๋อ
อาละคอ
ทำรูตรงนี้เองตรงปากเองหากินง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วเราไม่ใช่อันเดียวเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่สังเกตเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
เป็นไม้ไผ่หมดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสามอันเนี่ยใช่เลยอันนี้ดูไปยังถามดิน้องมด
ดูไปแล้วค่ะทุกวันเลยเนาะ
เออ
ดูไปแล้วค่ะ
ไปดูที่ยังไม่ได้ดูไปโอ้ตลอดทางเลยแสดงว่าวางมาเยอะมากครับเนี่ย
มาแบบธรรมชาติ
โอ้ย Amazing มากเลย ไม่เคยเห็นแบบนี้ไงคือภูมิปัญญาล้วนๆแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรคิดไม้ไผ่กระบอกเดี๋ยวหาปลาได้เป็น
พี่งบปลา นี่
เอามาชิมเฮ้ยมันยังไม่สุกเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
พี่ ให้พี่กินคนเดียว
เวอร์
ดูยกให้พี่
ไม่ใช่เงาะป่าเลย
<laughs> ทุเรียนป่ะ
ใช่ไหมพัตติกินได้ไหม
กินไม่ได้
กินได้พัตติบอกกินได้
กินอออเส้นอ่ะ
มันคลอ
แบบมาออดีละ
ได้อยู่
คลอคลอที่ทอมิสาลาลาบัวบัว
อ่าบ่มเอา
อ๋อ ต้มต้มอันที่อ่อนๆไปไปจิ้มกับน้ำพริกค่ะ
อืม ไป ดูกันต่อ
นี่ เมื่อก่อนเคยไหมคะ
คือหาน้ำกินก็คือขุดรูอย่างเงี้ยแล้วน้ำซื้อมาก็กินน้ำจากตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ ซื้อมาแล้วก็กินน้ำอันนี้
อย่างนี้มันไม่มียุงมาไข่เหรอพัตติไม่มีเขียดมาไข่เหรอ
ไม่มีไม่มี
ตัวน่ะบามา
แล้วก็
เอาไปต้มเหรอ
ที่ยา
ใช่
ยังไงพัตติว่าอะไร
ต้องอันนี้ คงไม่ได้ใช้แล้วเพราะน้ำมันน้อยอะค่ะ
อ๋อน้ำมันน้อยก็ไม่ใช้นะน้ำมันขังไปหน่อยพี่ว่านะ เดี๋ยวไปดูปลากัน
นั่นรูปปลานั่นอะ
ใช่ไงแต่ว่าเขาเขาอุ้ยไม่เห็นเลย
อุ้ยน้ำลึก
ตรงนี้น้ำลึกครับเนี่ย นี่วังปลาเลยนะกลางคืนจะได้ดำนะเจอตัวเดี๋ยวเสร็จผมเนี่ยสังแงะก็ไม่รอด พติ มีสังแงะไหมยาที
โอ้
นี่ค่ะ
เลิกแต่
มียาทีด้วยเอาละสิ
เลิกที่ยา
เดี๋ยวเสียเซียนหาสังแงะ
ก็อยู่ ตอนฝนตกค่ะ
ตอนฝนตกนะเออเขาก็จะบอกว่าปลาตอนน้ำหลากปลาสังแงะจะมีโอ้โห น้องมดเอาไงวะ พติหลอกให้เราลงมานี่ครึ่งหัวเข่าเลยว่ะโทรศัพท์พี่ไปแล้วเนี่ย
<laughs> เราก็กำลังจับอยู่เนี่ย
หมดแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เปียกเปียกกาแฟไปยกๆเอาแล้วเว้ยโดนน้ำไปแล้ว ซักผ้าในตัวเลย
โอ้ย
โอ้เอออะไรเนี่ย
มันยุบค่ะ
ที่นี่คือธรรมชาติยังคงสมบูรณ์มากๆเลยถ้าเกิดดักปลากระทิงได้แบบเยอะอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องคุยสุดๆ โอ้โหดูบันไดธรรมชาติครับ นี่แหละ
พี่ระวังพังนะ
ไปน้องมดไปก่อน คือถ้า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 พังก็รู้ว่าใครพังถ้าพี่ไปก็ได้หาพี่ตัวหนักไปก่อน ถ้าพังก็ดูให้ดีอะ
ไอ้ยะน้ำหนักรับได้
เฮ้ยพัตตี้ลงไปหาปลาแล้วช้าจัง อุ้ย อู้
บกขังหน่อย
มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มี
ไม่มี ใส่ก็คือ
ไปตรงปลายเนี่ยมันไม่มีพลาสติกดูตรงปลายตรงปลายนี่ไม่ได้เอาอะไรใส่หรอ
ไม่ได้เอาใส่ก็แค่เหมือนแค่ปลาไปอยู่เฉย
เออว่ะไม่มีว่ะเขาแค่ปิดปากกันนะไม่มีครับไม่มี
ๆไม่ได้ใส่อาหาร
ไม้ก็บอกเดี๋ยวหาปลาได้เป็นถุงอ่ะ
ว้าว
โอ้ครอบบัว
โอ้นี่นะเป็นแหล่งน้ำนะ อ๋อมาแล้วครับนี่อันต่อไปดูพลาสติกไปกู้อะ ลึกหน่อยแม่หัวเข่าแค่นั้นเอง เรามองไม่เห็นเราต้องให้คนวางไปพี่หากินได้แล้วคราวนี้ มีไหม
นี่นี่
มีเอามาบอกเลยมานี่พลาสติกเอามาขึ้นมาเลย
โอ้โห
เดี๋ยวให้พลาสติกเทให้ดูนะครับว่ามันปลาเข้าไงคือเวลาเอาเนี่ยคือต้องปิดปากนี่นอนกับปิดปากนี่ปิดปากอ่ะพูดภาษาไทยได้พูดภาษาไทย
เออปิดปะ อะ
อ่าเปล่าเทเลยพลาสติกตัวใหญ่เว้ยเฮ้ย นี่
ทำไมมันออกไม่ได้อะ
คือเข้านั่นเลยโอ้แสดงว่ามันเข้ามันเข้าได้เลยมันตัวใหญ่วะโอ้โหใหญ่มากเลย นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง
แล้วเรามันจะกระโดดแล้วนะพี่ เร็วสิ
เฮ้ยมันจะทิ่มมือดิมันมีเขตเฮ้ย มดมีพอไก่ เอาเอาเก็บเก็บเก็บพลาสติอย่างนี้มัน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 ทิ่มมือไหม
ไม่ทิม เอาเอาเอาพี่อันแน่เดี๋ยวเอาของเขาตกทำไง
ไม่คนดูเดี๋ยวมีดราม่าไม่จะหัวปลาสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงช่องพี่คนใส่บุญเขาดูกัน ใส่หื่นไม่มีหรอกทุกวันเนี้ย เชื่อไหมอุ้ยปฏิ อุ้ยได้เยอะจริงว่ะเนี่ย สองอันเนี่ยเอา
เอา โอ้โอ้โอ้
ว่าไม่ได้กินแน่เลย คนใส่บุญเขาเขาบอกให้หลุดไปหลุดไปเขาพูดกันอย่างนี้ทั้งทั้งคลิปเลยเนี่ย
เออ
โทษทีนะครับวันนี้ใส่บุญไม่มีในช่องเราแล้วนะ <laughs> ไปหาต่อ
เจอน้องไปรู้ไม่เชื่อ
เจอน้องมดบีบคอไก่ไปก็หงายท้องแล้วใส่บุญไม่มีครับวันนี้ <laughs> วินะเป็นวิธีของเขาว่าไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่เนี่ยเขาไม่หาปลาเขาก็มีเนื้อสัตว์ไก่ก็ไม่เลี้ยงวัวควายก็ใหญ่เกิน
มันเป็นวิทยาศาสตร์ชีวิต
เออต้องต้อง นี่เขาไม่มีห้างไม่มีไม่มีร้านร้านสะดวกซื้อเพราะนั้นดูเขา
มีไหมกระบอก
โอ้โหฟางเยอะมาก ไม่มี
ไม่มี
นี่แค่นี้ ง่ายๆเลยเดินไปตามน้ำเนี่ยดูดูดูอย่าให้หลุดนะปิดปากปิดหัวดินู่นนู่นปิดด้วย ใจเย็นๆเดี๋ยวหลุดเฮ้ย
เบบี <laughs> ใส่เซ็ก
โอ้สวยมากเลย นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยดูดิใบไม้ปลิวมาจากต้นไม้ครับบนที่สูงแล้วลงมาสู่แม่น้ำครับโอ้ นี่เราอยู่กันในสวงสวรรค์หรือว่าอยู่ในอะไรเนี่ยน้องมด ใครก็อิจฉาเรา
ฮะ อะไรเหรอคะ
คนก็อิจฉาเราเรามาอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติที่แบบว่าโอ้โหล้อมรอบไปด้วยสิ่งที่ดีเลยอะแบบมันบริสุทธิ์
อากาศบริสุทธิ์ค่ะ
อืม ได้กินปลาธรรมชาติด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมดจะทำปลาครับเมื่อกี้ถือหินเตรียมทุบแล้ว
ว้าวลมเย็นมากเลยอ่ะ
โอ้ บรรยากาศดีมากเลย
ดูใบไม้ปลิวอ่ะ
เออดูดิสวยมากเลยเนี่ย เดินไปตามร่องเขาเนี่ยอุ้ยตะไคร่น้ำไม่กินได้ไหมปติ กินได้ไหมเนี่ย
ค่ะก็ออกเปียบอ่ะ ใช่คุณด้วย
เนี่ยกินได้ไหม
กินได้พี่
กินได้ด้วยโอ้
ต้องเอาตัวที่มันอ่อนๆอ่ะ
Allah bobola.
เหรอ คืออันนี้คือเทานะบ้านมดเรียกอะไรสาหร่ายไหม
ฮะใช่คุณรู้
ชักกุรุนะ กินได้ อ้า
กินดิกินดิ
ใจเย็น
กินดิน้องไม่ทำหรอก
เก็บไว้ให้คนที่เรา เราประทับใจดีกว่ามด
ค่ะ
ที่ประทับใจในตัวมดมากเลย มดเป็นคนที่สวยน่ารักต้องกินวิตามินแล้วก็สมุนไพรเสริมความสวย
ดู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 
อุ้ยเราเดินมาทีนี่มันมันปลิวตามน้ำอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ได้ทางในธรรมชาตินั่นน่ะ
ว่าผมเดินมาทีเดียวคือสาหร่ายรุดมาเป็นกองเลยครับดู เนี่ยเนี่ยอ่าแล้ว
คนเดินหรือว่าช้างเดินเนี่ย
คนเดินพัตตีบอกว่าเนี่ยเดินเราเดินสวนน้ำกัน
นี่นี่
เอ้ามีด้วยเหรอ
นี่
อุ้ย เฮ้ยพัตตีใจเย็นมีไหม
นี่ยังไง
อุ้ย อ๋อมีเนาะ
โอ้ยังไงมีแต่ปลาหลับนะ
ใช่ไม่เป็นไร โอ้โหนี่
ใส่อย่างนี้ดีกว่า ใส่แบบเมื่อกี้นี่
โอ้โห รถเออนี่นี่ได้แล้วต้องใส่อย่างนี้ไง
เออเราไม่รู้เรื่องแล้ว
เฮ้ยเออ
คิดว่าร้อนไหว
สุดยอดเลยอ่ะ คือเขาบอกว่าเราต้องเดินมาตามอ่ามาสวนน้ำมาเพราะตามน้ำมานี่คือมองมองกับดักไม่เห็นเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันขุ่นเนี่ยนะเนี่ยถ้าเห็นนะคืออย่างเงี้ยชัดเลย
ค่ะ ค่ะ
มาถือมาถือพี่เองปติปติ
เนี่ย ดูสิมือจะหมานหรือว่ายังไง
คือคือแบบว่าจับอันไหนก็ได้อันนั้นอ่ะดูนะน้องมดน่ะ
Oh,
ดูสิมือจะหมานไหม
no.
มีไหม
โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าน้องว่า
ขออีกทีนึงขอแก้ตัวขอแก้ตัว
น้องว่ามี
อ๋ออ๋อ
นี่นี่อันนี้หนึ่งอาค่ะพี่
มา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 ชี้ชี้
นี่นี่
เดี๋ยวให้เซียนหาปลา
นี่นี่อยู่นี่
อันนี้นี่นะ มันต้องได้สักอันละนะ ใจเย็นพติ ไม่มีอ่ะ อีกทีสุดท้ายละ
เป็นคนมือนี่แบบไม่หมานเลย
ไม่ได้ก็ไม่หยิบแล้ว อีกทีนึงสุดท้าย พติชี้มาเลย ไหนวะไหนวะ หายหมดแล้วน้ำขึ้นไปแล้ว ไม่มี ไม่เห็นแล้วว่าน้ำขุ่นมันต้องเดินมาทางนี้ไงเฮ้ยคนหาปลาทุกวันเขาก็รู้ไงแบบพอดีว่าอยากให้ทุกคนได้ชมมาก็เลยแบบว่าแกล้งเดินสวนน้ำเองไอ้เดินตามน้ำเองก็
ใช่
มีไหมพี่ติใจเย็นนะครับน้ำขุ่นกำลังไปคือมันขุ่นแป๊บเดียว ดูดูดู
ช่องพี่ไม่น่าชื่ออันแน่ออนทัวร์เลย
ดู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  นี่แหละคนที่ว่าอยู่ในป่าใช้ชีวิตเรื่องจริงคือพี่เนี่ยคนอื่นไม่ใช่หรอก
ถ้าพี่ลบนะน้องจะหัวเราะ
<laughs> อยู่แค่วันสองวันที่เหลือก็เข้าป่าเข้าเมืองเฮ้ย
คุณค่ะ
น้องมด มา นี่น้องมด
ฮะ
พี่นึกว่าคนป่าพี่ตกใจหมดเลย
<laughs>
นี่น้องมดมาดูนี่น้องมดนี่น้องมดมาใกล้ๆอันนี้ไม่มี อย่าเรียกพี่อันแน่เอาทัว
จะเรียกว่าพี่อันแน่ขี้โม
พี่ไอ้ทาย
ไม่มี ไม่มี
ถ้าไม่มีอ่ะอย่าเรียกพี่อันแน่ทัว
นี่ล่ะ
มี
มีอะไร
โถบอกแล้วจะเล่นอันแน่ทัวร์ อีหัว ใหญ่มากบอกแล้วถ้าไม่ใช่แน่ทัวร์
เฮียบอกค่ะ
เนี่ยก็มันบอกมันได้แล้วบอกโถหมาอย่างกับอะไรปฏิกินไหม
บอกค่ะเฮีย
อ่ะกินโถ
อ่า
คือมัน มันธรรมดาไปไงมันหาปลาลาได้เยอะแล้วก็ต้องกินลูกฮวกโถน้องพี่ก็บอกน้องมดแล้วคือเขาไม่เอาหรอกแบบนั้นอ่ะมันมัน เนี่ยปลาลาพี่ไม่อยากได้พี่อยากพี่อยากลูกฮวก
เจ็บบ่
นี่อันนี้หนึ่งอ่ะค่ะ
โอ้ ห้าแล้วนะปลาลาจะไม่สักตัวเนี่ยได้ลูกฮวกมาตัวเดียวนะปฏิ
อีพวก
เอา ทำไมวะเนี่ย
นี่กะ
ไอ้ลูกฮวกตัวเดียว
ไม่ไหว
แต่
เอาแล้วเว้ย ถ้าไม่ได้ปลาลาจะไม่กลับบ้านเลยอาเลยพูดได้ครับพูดกันครับ โอ้ย ปลาดินโอ้ย ปลาดิน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใหญ่มาก
น้องว่าไม่ใช่ไม่มี
น้องมดน้องมดดูหาง นี่มันนี่มันหางปลาอะไรเนี่ยดูดูดูดิ
ไอ้ยา
อ่าแบบไหนนะ
ทุกคนดูนะคะความขี้โม้ของพี่อันนี้
อุ้ยปลาดินเอาปลาติแล้วปลาตัวใหญ่มากโอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยดิ้นแรงปลาติ
เกือบไปละ
ปติตัวมันใหญ่มากออกอย่างปติ
อ๋อได้กะ
จริงอะ ไม่เห็นมีเลย
พี่มันมีรูตัวเดียว
มันหลุดไปหรือเปล่าวะเนี่ยน้องมด
<laughs> ลงไปในกระเป๋าแล้ว
เออว่ะ ยัง ปติยังอยู่
โลละ
นี่ โอ้ยปติเอามาเร็วโอ้ตัวใหญ่มากที่มือ
ขี้โม้มากเลย
โอ้โห น้องมดไม่ยอมมาดูใกล้ๆปลาที่มือก็บอกแล้วอย่าให้ได้จับโอ้โหน้องมดเลือดซิบเลยว่ะ นี่
<laughs> ทิมเหรอคะ
นี่ไง นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้นี่ไม่เขาไม่เคยเห็นดารามาจากทางเมือง
ไม่ใช่
สวัสดีครับมาทำไร่อะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่มันนั่งพักเฉยๆ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ลูกออสก็ได้ปลากระทิงก็ได้ ขาดอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ อะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ให้ทาย
ได้อะไรคะ
เออไม่รู้อย่าดีละดีละ ไม่ทันไม่ทันไงวันนี้วันนี้เป็นไรไม่รู้ไม่ทัน ได้ทุกอย่างแล้วยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่ได้
ปลาอย่างอื่นใช่ไหมคะ
เมียว
อ๋อเอาแมวมากินปลา
เมียว คนดูนั่งหัวเราะกากอะรู้ว่าคนดูเขารู้อยู่แหมคนดูช่องพี่รุ่นไหนรุ่นเด็กนั่นแหละโถเรื่องแบบนี้เขารู้กันอยู่นะไม่ต้องคุย เมียว อยู่ในน้ำเรียกเมียว ปติวางไว้กี่อันถึงถึงร้อยไหม
อ่ะมัน ร้อยเลย
สองร้อยวางไว้สองร้อย ไอ้น้ำมดปติวางไว้สองร้อยไม่เดินไปสุดนู่นเหรอสุดหมู่บ้านอะไรนะที่เราจะไปอ่ะห้วยฟาน
ค่อยฟังค่ะ
วางไว้สองร้อยโอ้ ปติวางไว้สองร้อย ถ้าวันนี้ไม่ได้กินปลาผมไม่ไปไหนอะเพราะปติวางไว้สองร้อยอัน โอ้เนาะ มาดูปติมั้ง อ๋อนี่นี่ สองร้อยอันโอ้โหเล่นน้ำเล่นเนิมได้เลย เฮ้ย ไม่ได้นะพติเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูตอนที่เอาปลาขึ้นดีกว่าหรือแม้กระทั่งได้อะไรแปลกๆเดี๋ยวผมจะ จับให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้มีความสุขมากที่ได้เจอ นะครับคนในท้องถิ่นพาเรามาร่วมกิจกรรมแบบนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าผมไม่มาเจอเขาก็คงใช้ชีวิตของเขาปกติแหละ นะครับปติปติจะหาไปเรื่อยใช่ไหม
ฮะ
หาจนหมดเนาะเออนะเดี๋ยวเราไปดูสรุปปลาที่เขาเอาขึ้นว่าเยอะขนาดไหนแล้วก็จะเอาปลาของปติเนี่ยมาทำอาหารกับเมนูเด็ดๆที่ปติกินประจำเลยนะครับ ปติปกติได้ปลาเนี่ยเอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ฮะ
เอาไปแกงอะไรอ่ะ
เอาแต่นับ
ตามน้ำพริกเนาะเอาแกงน้ำเงี้ยวน้ำพริกเนาะ โอ้นี่ครับเอาหินทับไปนะ มีตัวครับเงี้ย ไม่มี พติเดินข้ามไม้เว้ยพติเดินไหม อุ้ยพติพติเดี๋ยวเห็นไม่มีปลา พติเดินข้ามไปนี่ เดี๋ยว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 พติมาดูดูบนนี้ได้ไหมมันจะหลุดไหม ปลาอะไรวะน้องมด ปลาอะไรเนี่ย
อะไร
เตรียมทุ่มหัวเลยนะ <laughs> มีดราม่าแน่เลย มันจะดีไหมเนี่ยอ่ามดมดมาเทน
มามา
โอ้ หลุดไหมปติ
นี่สติ
จับอยู่จับอยู่
<laughs>
อาหารเรื่องให้ให้ปลาหนีอ่ะเออนั่นแหละ
อันนี้อันนี้ มากลับมาทีเดียว
ใส่ใส่ท่อ ปกติจับจับอย่างงี้จับหัวนะปกติเนาะ
อันนี้แหละ
หาเรื่องแท้ๆไปทำให้ความลำบากเขาจะทำมาหากินไอ้เรื่องปล่อยปลานี่บอกใส่บุญยิ้มใส่บุญยิ้มไม่รอดมดมดบีบคอไก่
ไม่ใช่
มดบีบคอไก่จัดการซะ
ไม่ได้บิด เอาไปไหนละ
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เรา เราเลิก
อะไรเนี่ยมดถือกล้อง
ไปไหนละ
นั่นแหละที่มือวิ่งขึ้นน้ำเลย ปลาตัวเดียวจับยังไงไม่อยู่โอ้ มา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 เพียงเถอะ
ไม่ต้องละ
อันนี้แหละบามัส
มดบีบคอไก่อย่าให้เสียชื่อช่องนะโอ้โหมดบีบคอไก่ไม่เสียชื่อช่องให้เป็นมดบีบคอไก่อย่างเดิมเฮ้ยเอาอันนี้ไปวางด้วย ใส่บุญร้องไห้ไปแล้วเนี่ยโทษทีครับผมไม่ได้พูดผมไม่ได้แกล้งนะครับคือเรื่องจริงเขาต้องกินเขาต้องอยู่นะไม่งั้นเขาจะไม่มีแรงทำงานนะครับว่า ไร่เขากว้างใหญ่มากแล้วเป็นพื้นที่ ราบสูงด้วย สนุกไหมมดอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเหงา
มาอยู่กับน้องไม่ต้องกลัวอดอ่ะ
นี่โดนด่าเต็มที่นะดราม่าใส่บุญ <laughs> โทษทีนะครับผมพูดเล่นนะครับผมก็เป็นคนทำบุญนะแต่กันเนี้ยมันต้องมันต้องมันต้องเป็นวิธีของเขาเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นกันแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ใช้จริงนะคืออันเมื่อกี้ที่เห็นคือน้ำมันไม่ได้เยอะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าน้ำเยอะมันจะต้องผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะไหลมาตามน้ำนี่คือน้ำมันจะ
อันนี้เราทำทำได้ไหม
ถ่ายเทใช่ถ้ามันเมื่อกี้คือน้ำไม่ถ่ายเทโอกาสที่แมลงจะมาไข่หรือแม้แต่กระทั่งพวก เออ
นอนพวกนี้
เออพวกไอเนี้ยพวกยุงพวกอะไรเนี่ยมันจะมาไข่หรือแม้กระทั่งลูกกบลูกเขียดมันทำให้เวลาเรากินไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันน้ำไทเทนไหมค่อยๆไหลไปสู่เนี่ยแม่น้ำเนี่ยสายน้ำเนี่ยครับเห็นไหม
นี่เดี๋ยวเราจะกินให้ดู
เนี่ยเออเนี่ยกินได้ครับเพราะว่าเขาทำไอเนี่ยกระบอกไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นด้วยแหละนะเพราะรู้สึกว่าเดินมาไกลมากได้ปลาก็เอาแค่พอกินพอ ปกติก็ไม่ได้เดินไปถึงสุดนู่นนะครับนะ อืม น่ากินน่ากินจังเลยน้ำที่นี่
น่ากินน่ากินนี่ค่ะ
เออนี่ใสมากครับดู ใส เจ้าเลย ไปน้องมดไปไปกินข้าวดีกว่ารู้สึกขับรถมาเหนื่อยมากเลยอยากกินข้าวแล้วไป
กินข้าวเหรอคะ
ไปพัตติปะ
น้ำ
ไปไปไป
เราเดินเราเดินมาสามคนแต่นับคนอย่างคนเดินเป็นสิบอะ
พัตติบอก เออพัตติบอก ควายเดินที่ไหนเนี่ย คูงควายลงครับน้ำขุ่นคักเลยอ่ะ
ไม่ได้พูดนะ
เออพัตติบอกไงพี่ได้ยินอยู่ เขาพักเที่ยงพอดีไงเมื่อกี้คุณลุงเขาน่าจะมาตามคนงานเขาคิดว่าเรามาทำอะไรกัน <laughs> เขามาตามคนงานเขากลับบ้านนะครับ
นี่ไงเขามีผักกาดด้วย
เก็บได้หมดเออผักกาดก็มีครับนะเนี่ยเขาก็ปลูกไว้กินแหละเพราะผักกาดนะอันนี้ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับปลูกไว้
ผักกาดผักชี
เออปลูกไว้เป็นเวลาว่าเขามาพักที่เนี่ยแล้วเขาก็ทำกินกัน อ๋อมาทะลุตรงนี้เอง
อันนี้กระเทียมนี่น่าจะปลูกกินอะไม่น่าขายเพราะว่านิดเดียว
เหรอ ก็น่าจะใช่อยู่แหละ
อะสุดโอ้ย
พาตินี้ปลูกปลูกขายหรือปลูกกินเนี่ย
ปลูกกินมั้ง เพราะว่ามันมีนิดเดียวอะ
เหรอ
กินไม่หมดหรอก
กินได้หมดหรอก
กินไม่หมดเลย
<laughs> น้ำกินได้หมดหรอก
มองจะเสื้อ
บัวเนี่ย
จะแค่ไหน
อ๋อพ่อ
เที่ยงเขาอยู่นี่ป่ะ
ตัดต้นหญ้า
ฮะ
พ่อตัดต้นหญ้า
พ่อจะต้นยาแกวัวป่ะพี่
อ๋อดูวัวเนาะ
ไม่เจอแล้วมัวเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเลี้ยงวัวเนาะ
พ่อแบบไหมเนอะ นี่เขาปลูกผักกาดเซมอย่างนี้กับหอมแดงนี่
โอ้
อันนี้อันนี้ไม่ใช้ยากินเอง
ครับ นี่ไม่ใช้ยากินได้เลยน้องมด
นี่มีผักชีด้วยมีหมดเลย
น้องมดกับข้าวเรากำลังคาดผักอยู่
อันนี้ไม่ใช้ยาเขาเป็นธรรมชาติหมดเลย
โอ้ครับสุดยอดมากเลยครับ
เนี่ยกำลังแกงอะไรนะแกงวัวกะ
ป้าโท นี่กำลังทำกับข้าวอยู่ใช่ป่ะ
เนื้อวัวเขามาแปะให้กิน
อ๋อ
อ๋อเขาทำแกงวัวนะ
ใช่ค่ะ
แกงวัวหรือแกงหมูป่า <laughs> พูดเลยครับคุณลงคุณนะไอ้มดจะกินผักอะไรเอาไปดิเอาผักกาดไปจิ้มน้ำพริกก็ได้ไป
วัววัว
กินได้ได้
ขอบคุณมากเลยครับโอ้คนที่นี่น่ารักใจดีเป็นไงถ้าเกิดเรามาถึงไร่ถึงที่ถึง
เดินได้สิแก้ว ตับเลือด
พื้นที่เราก็จะได้เอ่อ เก็บผักเก็บอะไรเนี่ยไปประกอบอาหารด้วย
ตับเลือดตับเลือดจริงขอบคุณค่ะ
นะครับนะครับคุณลุง ขอบคุณครับตะบื้อ
จะรีบได้จ้ะเนี่ย
นะเดี๋ยวเก็บนิดหน่อยน้องมดไปแล้วก็เดี๋ยวไปกันไม่ต้องเอาไปหมดส่วนนะ
ไม่เอาไปจิ้มน้ำพริกอ่ะอร่อยมาก
ไม่ต้องเก็บไปฝากใครนะเก็บกินพอ
เขาอนุญาตแล้วเจ้าของอนุญาตแล้ว
เจ้าของอนุญาตแล้วเมื่อกี้เราเข้ามาเขารีบตามมาดูเลยใครไปแหวกผู้แหวกประตูของเขาเนี่ย
นึกว่าวัวควายเข้ามา
ควายตัวแรกวัวตามหลัง
มันติดสิกะเลยพอเราไปกลามัด
อู้ใหญ่มากเลยอะผักชีอะ
โอ้ดู
ผักชีเป็นเทดาคือใช่
ดูพัตติเก็บเก็บ
ใช่ใช่
เป็นเทอันนี้
ให้นะครับเนี่ย อืมพัตติน่ารักมากเลย
มันจะทองของเขา
เดี๋ยวซาซาสุดเลยคิบอนะ
ในผักกินน้ำพริกแล้วเว้ยเฮ้ย
ดูคิดว่าอ๋อเดี๋ยวดูเขาบอกว่าจะปลูกฟักทองค่ะ
อ๋อตัวนี้จะเป็นฟักทองนะ
เดี๋ยวจะปลูกเปลี่ยนเป็นฟักทองอีก
เดี๋ยวจะปลูกละ
อืมครับ
ปลูกกินเนาะ
อืม
โอ้ทองของเขาขึ้นมาหมดเลยอะ
อือหือ
ว้าวสวยมากเลยอะ
ใช่แล้ว ไปน้องมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูแกงวัวแกงหมูป่ากัน
ฮะ
<laughs> แกงวัว
<laughs> หมูป่าไม่มี
หมูป่าไม่มีที่นี่ไม่มีไม่มีมีก็กินหมดไปแล้วผมกินหมด
ที่เราเขาจะให้พูดว่า
พี่
ว่าไง
เออ ลุงเขาบอกว่าให้มาตอนฤดูฝนปลาเยอะมาก
ปลาอะไรสังแงะ
ปลาขึ้นปลาอะไรอ่ะสิ ปลาเยอะมากเลยคนเขาจะมาหากัน
มาตรงโลละสิ่งนี้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวผมจะมาพี่จะมาตอนหน้าฝนน้องน้องว่าจำบ้านหลังนี้ไว้นะ
ค่ะไม่สิวแล้วดิ
เอาทาง
มามามาค้างด้วยได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ให้มีที่เสียใจล่ะ
ฮะ
ให้มีเรื่องฉี่เสีย
ปลาเยอะเว้ยหน้าฝนดูแล้วเขาบอกว่าปลาสังแงะนี่ได้เลย เอาละ
เราไว้นี่
เดี๋ยวเรามาดูปลาดีกว่านะครับว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับก็จะทำกินตรงโซนนี้นั่งบนบนแคร่เนี่ยแค่ไม้ไผ่เนี่ยที่เขาเอามาตีครับเย็นมากร่มมากด้วยด้วยต้นไม้นะครับต้นมะขามเนี่ย นะครับเนี่ยนี่นี่นี่คือครัวนะครับโล่งๆนี้เลยนะครับนี่คือเอาแค่พอกินนะครับไม่ได้ไปไปไปไหนมากอ่ะดูพติเทปลาลงในกระมังครับ อุ้ยมีลูกออสนี่หว่าลูกออสได้สองตัวเนี่ย นี่ ลูกออสก็มีน้องน้องน้องมดเนี่ย
ว่าอะไรกันอยู่ล่ะ
สามตัว
เมื่อวานได้เยอะมากเลยค่ะ
วานเยอะมากใช่ไหมวันนี้ได้น้อยอ๋อไม่เป็นไร นะครับเมื่อวานได้เยอะมากวันนี้ได้ได้น้อยไงเพราะว่าพี่เป็นคนใจบุญไงสายบุญช่องพี่เยอะพี่ก็เอาแค่พอกิน ถ้าเกิดน้องมดมาคนเดียวพี่สั่งดูทุกอันแล้ว <laughs> เอาโอเคจะทำอะไรไหนบอกคนคนทุกคนจะทำอะไร
น้ำพริกปลาหลับอ่า
นี่ปลาหลัดแล้วก็จิ้มกับพวกผักที่เก็บมานะหรือไม่ก็ทำแกงผักกาดเอาไปตามนั้นนะเนาะ ไม่ สุดยอดเดี๋ยวเราชมฝีมือน้องมด ข่าวลุยกินแซ่บนะครับ
ใช้พลังงานเยอะค่ะ
ธรรมชาติ
อ๋อเอาพริกตามตักใส่นี่เลยนะใส่ชามเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาผักชีคลุกเลยนะ
ใช่
อาโถ
เมื่อกี้นับโต๊ะผ่านน้องเลยนะ